ในกรณีที่รถคันหน้าหยุดหรือเบรกรถกระทันหัน จนทำให้เราต้องขับรถไปชนท้ายเขาเนี่ยนะครับ ประกันภัยรับผิดชอบหรือไม่แล้วใครเป็นฝ่ายผิดนะครับ ในกรณีนี้นะครับ ในกรณีที่เราขับรถไปชนท้ายเขาเนี่ยนะครับ เราจะเป็นฝ่ายผิดนะครับ ฐานขับขี่รถโดยประมาทนะครับ ไม่สามารถหยุดรถได้ทันในกรณีที่เกิดเหตุฉุกเฉินมานะครับ จนทำให้ ชีวิตและทรัพย์สินของบุคคลภายนอกได้รับความเสียหายนั่นเองนะครับ เพราะว่ากฎหมายของการจราจรทางบกแล้วนั้นนะครับ การขับขี่รถยนต์ควรจะมีการเว้นระยะห่างนะครับ ตามที่กฎหมายได้กำหนดหรือเว้นระยะห่างให้เพียงพอที่จะสามารถหยุดรถได้ทันในกรณีที่เกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นมานั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปเถียงเขานะครับ ถ้าเคสไหนที่ตกลงกันไม่ได้แล้วต้องไปตกลงกันที่สถานีตำรวจหรือโรงพักเนี่ยฝ่ายที่ขับรถไปชนเขาเนี่ยนะครับอาจจะต้องเสียค่าปรับอีก 400 บาทนะครับฐานขับขี่รถโดยประมาทนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรามีประกันภัยตั้งแต่ประเภท 3 ไว้นะครับ ซึ่งตรงนี้เราเรียกประกันภัยได้เลยนะครับ ซึ่งประกันภัยก็จะให้การคุ้มครองทั้งชีวิตและทรัพย์สินของบุคคลภายนอกตามวงเงินที่ได้ตกลงกับทางบริษัทประกันภัยไว้นั่นเองนะครับ ซึ่งจะทำให้เราไม่ต้องไปมัวเถียงกันหรือเสียเวลากับตรงนี้ด้วยนะครับ ซึ่งประกันภัยก็จะเข้ามาช่วยดูแลตรงนี้ต่อจากเราให้นะครับ ซึ่งการขับขี่รถยนต์นั้นนะครับ ควรจะมีสติสัมปชัญญะหรือ มีความเมตตากรุณาต่อกันเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อกันนะครับ จะทำให้เราไม่ได้เกิดอุบัติเหตุตรงนี้นะครับ สุดท้ายนี้ขอให้ทุกคนขับขี่รถยนต์ด้วยความปลอดภัยนะครับสำหรับวันนี้ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ผมได้ สอนรวยด้วยประกันภัยออนไลน์ วันนี้ขอฝากไว้แค่นี้ครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ